ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคล เจริญมรรคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงอรูปภพ เพราะก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงบรรลุจตุตถฌาน อันสหรคตด้วยอากิญจัญญายตนะสัญญา ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข ละถึงเป็นอย่างต่ำ ละถึงเป็นอย่างกลาง ละถึงเป็นอย่างประณีต ละถึงเป็นฉันทาธิบดี ละถึงเป็นวิริยาธิบดี ละถึงเป็นจิตตาธิบดี ละถึงเป็นวิมังสาธิบดี ละถึงเป็นฉันทาธิบดีอย่างต่ำ ละถึงเป็นฉันทาธิบดีอย่างกลาง ละถึงเป็นฉันทาธิบดีอย่างประณีต ละถึงเป็นวิริยาธิบดีอย่างต่ำ ละถึงเป็นวิริยาธิบดีอย่างกลาง ละถึงเป็นวิริยาธิบดีอย่างประณีต ละถึงเป็นจิตตาธิบดีอย่างต่ำ ละถึงเป็นจิตตาธิบดีอย่างกลาง ละถึงเป็นจิตตาธิบดีอย่างประณีต ละถึงเป็นวิมังสาธิบดีอย่างต่ำ ละถึงเป็นวิมังสาธิบดีอย่างกลาง ละถึงเป็นวิมังสาธิบดีอย่างประณีต อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล